เมื่อวานเราก็ได้ทราบกันไปบ้างแล้วนะคะว่าจุดเสี่ยงในโรงเรียนที่สามารถเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ง่ายๆกับเด็กๆนั้นมีอะไรบ้างนั่นก็คือสนามเด็กเล่นสนามกีฬาบันไดโต๊ะเก้าอี้รวมถึงอาคารเรียนด้วยค่ะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีจุดเสี่ยงอีกหลายจุดที่สามารถเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้กับเด็กๆอย่างเช่นสระว่ายน้ำนี้ค่ะก็เป็นอันตรายเช่นกันจำเป็นต้องระมัดระวังป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับเด็กๆค่ะ จากสถิติเด็กจมน้ำเสียชีวิตจะมากเป็นอันดับ2รองจากอุบัติเหตุทางรถค่ะหากโรงเรียนใดมีสระน้ำหรือบ่อน้ำก็ควรเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยการทำรั้วกั้นรอบบ่อให้มิดชิดมีแผ่นยางกันรื่นและติดป้ายเตือนเช่นพื้นลื่นหรือสระน้ำลึกเพื่อป้องกันเด็กลงไปเล่นน้ำหรือพลัดตกน้ำเสียชีวิตค่ะ ห้องน้ำเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังจำเป็นต้องออกแบบให้เหมาะสมกับวัยของเด็กเพราะหากมีขนาดเดียวกับผู้ใหญ่อาจทำให้เด็กได้รับอันตรายค่ะเช่นลูกบิดหากอยู่สูงกว่าเด็กก็จะเอื้อมไม่ถึงอาจทำให้เด็กถูกขังอยู่ในห้องน้ำได้และควรทำประตูให้สามารถเปิดปิดได้จากทั้งภายนอกและภายในขณะเดียวกันพื้นก็ต้องไม่ลื่นที่สำคัญก็ควรมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยทุกครั้งค่ะ
เจแปนอย่าใช้ปากดื่มน้ำ เดี๋ยวไฟช็อตต้องใช้แก้ว
ใช่แล้วค่ะการสอนให้เด็กรู้จักการใช้ตู้น้ำดื่มอย่างถูกวิธีก็จะช่วยให้เด็กรู้จักระมัดระวังเพราะเราได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆว่ามีเด็กนักเรียนดื่มน้ำจากตู้น้ำเย็นแล้วถูกไฟดูดไฟช็อตจนเสียชีวิต หากไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำขึ้นอีกรอบก็ต้องป้องกันติดตั้งสายดินหรือมีที่รองน้ำที่หกกระเด็นใช้แก้วรองน้ำจากตู้น้ำดื่มห้ามใช้ปากดูดน้ำจากก๊อกน้ำดื่มอย่างเด็ดขาดค่ะเพราะหากมีกระแสไฟรั่วก็อาจจะทำให้ถูกไฟดูดได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เป็นอันตรายใกล้ตัวที่หลายคนหลงลืมไปค่ะโดยเฉพาะปลั๊กไฟที่ติดตั้งอยู่ทั่วบริเวณโรงเรียนต้องป้องกันไม่ให้เด็กได้รับอันตรายจากไฟดูดเช่นติดตั้งสายดินหรือเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรติดตั้งปลั๊กไฟให้อยู่ในระดับที่พ้นจากมือเด็กแต่หากปลั๊กไฟอยู่ในระดับที่เด็กเอื้อมมือถึงก็ควรที่จะมีที่ครอบปลั๊กไฟเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กใช้นิ้วเข้าไปแหย่ปลั๊กไฟเล่นค่ะ ประตูโรงเรียนเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะต้องระวังค่ะ เพราะว่ามีขนาดใหญ่และหนัก นี่จึงเป็นจุดอันตรายที่เด็กๆทุกคนต้องเดินผ่าน รางและล้อเลื่อนจะต้องมีน็อตยึดติดอย่างแน่นหนา และต้องมีเสาครอบประตูเพื่อป้องกันประตูล้มทับเด็กได้ค่ะ
ทั้งผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ คือไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียน ในเด็กวัยขนาดนี้เนี่ยคือจำเป็นมากๆเลย ว่าเราจะต้องคอยดูแลเขาให้ความปลอดภัยให้เขากระตุ้นเตือนให้เขารู้จักระมัดระวังตัวเอง พึงระลึกอยู่เสมอว่า เขาสามารถทำได้ทุกอย่างที่เราคาดไม่ถึง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในสิ่งที่เขาคิดเขาทำน่ะมันจะเป็นอันตรายสำหรับเขาหรือเปล่า ยังไงก็คือปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ
จะเห็นว่าภายในโรงเรียนนั้นนะคะ มีจุดเสี่ยงอยู่รอบตัวเด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดังนั้นโรงเรียนต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่ทั้งเรื่องของการตรวจสอบแก้ไขปรับปรุง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้กับเด็กๆ ได้ใช้ชีวิตอยู่ในรั้วโรงเรียนอย่างมีความสุขค่ะ แต่ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนเท่านั้นนะคะ ที่ป้องกันคุณครูรวมถึงผู้ปกครองก็มีส่วนด้วยค่ะ ด้วยการสอนเด็กๆ ให้เขารู้จักป้องกันและระมัดระวังตนเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ง่าย ๆ ค่ะ รู้ก่อนระวังก่อนเพราะภัยอยู่ใกล้ตัวเกินกว่าที่คุณคิด วันนี้สวัสดีค่ะ